สมาคม TMTA นะครับแล้วก็ฮาลาลฮีโร่นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับในการช่วยเหลือผู้ประกอบการครับ
อือฮึ
ความหมายคือว่าทุกปกติเนี่ยผมอยู่นราธิวาสใช่ไหมครับผมก็จะบริจาคให้กับมัสยิดนราธิวาสถูกต้องครับมัสยิดนราธิวาสก็จะแจ้งทางมัสยิดว่ามีเลี้ยงละศีลอดถูกต้องไหมครับแต่มันแค่เปลี่ยนวิธีการเท่านั้นเองว่าสุดท้ายผมอยู่นราธิวาสเนี่ยผมก็จะบริจาคสุดท้ายเนี่ยร้านค้าหรือชุมชนนราธิวาสก็ยังได้รับบริจาคนั่นอยู่ได้ช่วยประกอบการร้านค้าด้วยแล้วก็ชุมชนนั้นได้กินเหมือนเดิมอันนี้คือสิ่งที่
นราธิวาส ครับ
pain point ในออนไลน์ในรูปแบบแพลตฟอร์มในการมาแก้ปัญหานะครับอันนี้สิ่งที่เราทำตอนนี้คนมาร่วมบริจาคเป็นข่าวดีครับพี่อิสา
ครับ
คนมาบริจาคร่วมประมาณ 40,000 เกือบ 50,000 บาทแล้วครับณวันนี้คืออันนี้คือวันแรกที่เรา
อัลฮัมดุลิลลาห์
PR ออกไปครับก็อันนี้ละในเรื่องนี้นะครับก็อีกเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับก็อยากให้ทางสมาชิกนะครับมีความสามารถนะครับก็สามารถบริจาคได้อีกเรื่องหนึ่งครับถ้าท่านอยู่ในตลาดในโซนร้านถ้าท่านเป็นร้านค้าอยู่ในโซนไหนก็ตามนะครับถ้าต้องการมีส่วนร่วมในการเพื่อกระจายร้านค้า1ร้านค้าเนี่ยสามารถบริจาคได้100ล้านเอ้ย100กล่องกล่องหนึ่งคือ40บาทนะครับก็สามารถมาลงทะเบียนกับฮาลาลฮีโร่นะครับเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของร้านค้าในการกระจายเลี้ยงละศีลอดและผู้ยากไร้ได้อีกช่องทางหนึ่งที่เข้ามาแล้วก็ร่วมกับสมาคมนะครับเรื่องที่ผมพูดถึง3เรื่องเรื่องที่3ครับเรื่องที่4ครับ เรื่องที่4ครับเรื่องที่4จะมีเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่เขาเรียกว่าผมใช้คำว่า ให้เราช่วยคุณนะครับความหมายคือว่าณวันนี้ เราแบ่งเป็น3 segment หลักๆใหญ่ๆ non food ครับ food นะครับแล้วก็คนที่ตกงาน
โอเค
นะครับสิ่งที่เราออกแบบเข้ามาช่วยนะครับถ้าคุณมีทุกคุณไม่ใช่มาถ้าคุณไม่ใช่ non food นะครับ คุณสามารถตอนนี้เนี่ยถ้าคุณไม่เคยทำออนไลน์เลยถ้าคุณไม่เคยขายออนไลน์ในแพลตฟอร์ม market ออนไลน์เลยนะครับทางเราเนี่ยถ้าคุณไปดูในเพจของ <coughs> ฮาลาลเทรนครับเดี๋ยวเราจะไปแชร์ในส่วนของสมาคมด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ส่วนของฮาลาลเทรนเนี่ยได้ออกแบบในแคมเปญให้เราช่วยคุณนะครับ เปิดร้านค้าใน Shopee ออนไลน์แล้วก็ Lazada นะครับค่าสมัครเนี่ยถ้าเป็นค่าสมัครโดยปกติเนี่ย500 บาทนะครับต่อ1 Product นะครับแต่เรา ถ้าเป็นสมาชิกสมาคมเนี่ยเราจะมีส่วนลดให้ 10% นะครับอันนี้ในส่วนของ Product ที่ไม่ใช่ food นะครับ
50 บาทก็450 บาทเนาะ
450 บาทนะครับ
ครับผม
อีก Product หนึ่งครับ Product ที่ คนที่มีร้านค้าร้านอาหารอยู่แล้วนะครับแต่ต้องการสมัครในส่วนของGrab นะครับ Lalamove Grab Line Man Get นะครับแล้วก็ส่วนของตัวLalamove ไม่ใช่ตัวของ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับที่เป็นสีชมพูนะครับก็ สามารถ ให้เราสมัครให้ได้นะครับเพียงคิดค่าสมัคร350 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกสมาคมนะครับจะเสียค่าสมัครประมาณลดให้อีก 10% นะครับอีกอันนี้คือในส่วนของร้านอาหารนะครับ
ไปซ้ำ
ถ้าสมมติว่าใครตกงานนะครับแต่มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับแต่ต้องการเป็น
Grab
Grab นะครับ ก็สามารถให้เราช่วย เขาเรียกว่าให้เราช่วยสมัครให้ได้ก็ได้นะครับในกรณีที่คุณสามารถไม่สามารถสมัครเองได้นะครับโดยที่มีแพลตฟอร์มต่างๆเราคิดค่าสมัครในการเป็นขับมอเตอร์ไซค์นะครับในแพลตฟอร์มทั้ง4แพลตฟอร์มนะครับทั้ง Grab Food นะครับLine Man นะครับแล้วก็ Get นะครับแล้วก็ Lalamove แล้วก็ Lalamove นะครับแล้วก็ รูปหมีอีกรูปหนึ่ง ชื่ออะไรนะ
แพนด้า
มี foodpanda นะครับอีกรูปหนึ่งคือแค่ราคา 99 บาท ถ้าเป็นสมาชิกนะครับก็ได้ลดอีก 9 บาท ก็คือเหลือแค่ 90 บาท อันนี้สิ่งที่ทางสมาคมได้ออกแบบรูปแบบเพื่อแก้ปัญหากับทางสมาชิกต่างๆ ที่เดือดร้อนทั้ง food non-food แล้วก็คนตกงานนะครับ อันนี้สิ่งที่เราได้ออกแบบให้ทางสมาชิกนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้ครับสมาคม
ประมาณนี้
ทางนายกครับ
ดีที่ผมดูเมื่อวานดูข่าวใช่ไหมคนที่ขับเครื่องบินไปขับ BM แล้วก็ไปส่งแก๊ปนะทำแก๊ปได้วันละ1,000 บาทถูกต้องไหมฮะเขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องยึดติดเลยแล้วเขาก็มีความรู้สึกเขาไม่ได้อายเลยรู้สึกเขาทำด้วยมีความสุขด้วยเขาบอกว่าถ้ามาอยู่บินบนฟ้าใช่ไหมวันนี้เนี่ยมาขับแก๊ปบนดินก็ไม่ได้เป็นไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคนตกงานนะครับเข้าแคมเปญนี้ผมว่าก็ สามารถช่วยให้คุณสร้างงานแล้วก็สร้างโอกาสได้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น food non-food ถูกต้องไหมหลายๆคนเนี่ยนะฮะก็คือไม่สะดวกที่จะทำตรงนี้สมาคมก็มี facility เรื่องเกี่ยวกับการสมัครเข้าไปนะแล้วถ้าคือท่านใดติดขัดก็ติดต่อมาได้นะครับทางอาราซูมาทวีนะครับซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องโครงการพิเศษนะครับแล้วก็ส่วนที่เมื่อกี้ที่ผมบอกให้ฟังว่าที่จะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับผู้ประกอบการก็คือขาย voucher ล่วงหน้า
อ่าครับ
ฉะนั้นนะเดี๋ยวให้ซูเล่านิดนึงเพราะว่าโครงการตัวนี้จะเป็นการขาย voucher ล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นโอกาสสำหรับผู้ประกอบการมากๆนะฮะเอาเงินมาเพื่ออะไรฮะหมุนเวียนก่อนนะฮะแล้วก็ลูกค้ามาซื้อของที่หลังอยากจะให้ซูเล่ารายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับขาย voucher ล่วงหน้าให้พวกเพื่อนๆเราได้ทราบนิดนึงครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ปัญหาหลักๆของร้านค้ามากที่สุดคือการขาดสภาพคล่องขาดสภาพคล่องนะครับ ก็ร้านค้าบางร้านก็ถูกปิดไปนะครับแต่ร้านค้าที่ถูกปิด